หายเขาก็ได้โผล่มา แต่ก็พากันกลับสู่หน้าล็อบบี้ลงไปเรียบร้อยแล้วฮะ สวย จากนั้นผมก็ทำการฟาร์มตามเมืองนิดหน่อย ก่อนจะค่อยๆวิ่งขึ้นมาข้างบน บนไหนไม่รู้อะแต่ดูเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรู ซึ่งผมก็ยังไม่จู่โจมเขาหรอกนะครับว่าจะสับขาเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ surprise motherfucker แต่ผิดคาดฮะ พอวิ่งมาใกล้ๆเขากลับหายไปซะงั้นอะไรวะนะจากนั้นผมก็ทำการวิ่งหาตามบ้านหลังเล็กหลังน้อย จนเหลือบไปเห็นไอ้เด็กน้อยตอกต่อยแน่นอนว่าผมเปิดฉากสอยถึงกับหงอยเป็นหมาเหงาเพราะลงไปเฝ้ายมบาลเรียบร้อยฮะ สวย จากนั้นก็เก็บของและก็ออกวิ่งต่อโดยไร้จุดหมาย ซึ่งผมก็ได้บอกสหายให้วิ่งตามมา เดี๋ยวผมจะพาไปล่าตามหาไอ้สอง แต่พอมองขึ้นไปข้างบน เหมือนจะมีคนแอบอยู่ข้างบนไอ้ลูกกลมๆตรงนั้นนะครับ จากนั้นผมก็พยายามหามุมซัดกะจะทำเขาเอาหน้าลงไปวัดกับพื้น แต่จู่ๆมันก็มีไอ้เด็กเมื่อวานซืนโดดล้มลงมาอีกคน แน่นอนว่าผมก็ได้ส่งกระสุนเข้าใส่เช่นกัน จากนั้นผมก็พยายามจะดับฝันไอ้ข้างบนนั้นอีกครั้ง แต่มันก็ซัดซะผมหน้าขมำเลยฮะไอ้ชิบหาย ยังดีที่สหายของเราสามารถช่วยผมขึ้นมาได้ และผมที่มองว่าตรงนี้เริ่มไม่ปลอดภัย ก็ได้บอกให้สหายไปจากที่นี่กัน แต่ในขณะนั้น scope ผมกับมีเป้าแดงและก็เรียบร้อยฮะลาดสำเร็จเสร็จไปหนึ่งสวยใคร